นี่แหละครับ วันนี้ พาชม อีกหนึ่งคู่นะครับ คู่นี้เพิ่งจะผสมกันนะครับ นี่ครับ ก็เริ่มไข่บ้างแล้วนะครับ นะครับ เบอร์แข้งดีๆนะครับ เยีย นี่ครับ ชุดนี้จะไม่ ไม่ใช่ จะเป็นออกล่ออะไรนะครับนี่ครับนี่จะเป็น หน้างอนนะครับหน้างอนแข้งหน้า แข้งดีๆตีลำโตครับ ชุดตีเบอร์แข้ง ครับ ที่ชบาตัวนี้ นี่ครับ เดินเตะเดินตีครับ นะครับ เริ่มไข่แล้วครับไข่บ้างแล้ว ไข่สมบูรณ์ครับลูกใหญ่ดี นี่ครับ นะครับผม ใบใหญ่ดีนะครับ นะครับ ต้องจับมาขังไว้ในเล้าครับ มันไข่ไปทั่วนะครับ นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ